สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่หนังหน้าโรงคุณผู้ชมขาคือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราตื่นเต้นกันมากเลย
หนังหน้าโรง
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยจำได้ไหมที่เจมส์เคยบอกว่าเจมส์ไปถ่ายงานที่หอการค้ามา
อ่
อ่า
แล้วเจมส์ก็ได้ไปเจอน้องๆทั้งเซตเลยสำหรับเรื่อง
า อ่า
Gen Y The Series นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมขาซึ่ง
Gen Y The Series
Gen Y The Series อี พี หนึ่งเนี่ยเขาปล่อยมาแล
ใช้
ว
on air ไปแล้ว
ใช่ใช่
ที่สำคัญคือติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
ถูก
และปังกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมเธอ Gen Y The Series เนี่ยเป็นการอ๋อเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ได้ลงเต็มๆในช่องสาม
อ่า โอ
เลิศ
้
เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกนะคะที่ on air ในช่องสามนะคะแล้วก็ on ย้อนหลังใน
เออ
ไอ ชี อี นั่นเองนะคะ
ขอเคลมอีกอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไร
เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ที่
ที่ใช้ location มหาวิทยาลัยของ
หอการค้า
หอการค้าไทย
เอ อ
พราวมากพราว
คือ สมัยที่เรียนอยู่หรือว่าจบมาแล้วนั่งทำ รีแอค เนี่ยก็นั่งคิดมาตั้งนานว่าทำไมมหาลัยเราไม่มีใครไปใช้เลยวะ
เออ ไปถ่ายอะไรอย่าง
อืม
อะไรเงี้ย
นี้
แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกจ้ะ
ใช่
อืมที่ไปใช้
good
ใช่แต่วันนี้เรายังไม่ได้ทำอ่า
อืม
อี พี หนึ่งนะเพราะ
ใช่
อ่า
ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำสิ่งที่เขาปล่อยออกมาก่อน อี พี หนึ่งนั่นก็คือเพลงไง
อ่า
เอ อ เพลงรักโดยไม่มีเหตุผล Love is love
รักโดยไม่มีเหตุผล
อ่า
รักโดยไม่มีเหตุผล นักร้องก็คือใคร คุณน้าคุณตา
คุณแบ งค์
It's Banky
แบงกี้ เป็นจริงแล้วนะ
เอ
เออ
อ Star Entertainment
วิ
หอประชุม
อยู่สีเดียวกับเราอะ
คนคุณหน้าคุณตาเนาะ
โอ้ยคุณบาสคุณ
เออ
ช่วงนี้เจอน้องๆบ่อยมาก
บาส
คุณหน้าคุณตามาก
ไม่รู้อะไรทำให้หวั่นไหว
อื ม
ไม่รู้ทำไม ใจสั่นแบบนี้
แล้วยิ่งเราอยู่สีเดียวพวกเขาแล้วแบบ
ทั้งที่ดูทรงแล้ว
ใช่
เราไม่เห็นมี
อืม
อะไรที่เข้ากัน
คิมมอน
โอ้
อย่างเดียวที่ได้รู้คือใจฉันเอง
โว
โอ้ย
ตกหลุมโดยเธอเป็นต้น
คู่นี้เหรอ
พี่ดุล พี่ดุล
เธอจะทำอะไร
ยังไม่บอก
จะเป็นอย่างไร
ใช่
ทำไมฉันต้องยอมไม่มีเหตุผลที่ทำให้ฉันรักเธอ
โอ้ยคิมอนน่ารัก
เอ้ย
ก็ที่เขาเต้น
ที่เธอยืนอยู่ตรงนี้ก็พอ
บนเวทีแคส
โอ้ยตาย
โอ้ย
ได้เห็นหน้าเธอบางวัน
โอ้โอ้ย
ได้ยินเสียงเธอบางทีฉันก็ดีใจ ไม่มีเหตุผลที่ทำให้คิดถึงเธอแค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ
โอ้ย
ฉันไม่รู้
เอ้
เอ้
ไอ
ยแบงค์พล
ยคนนี้คนนี้แบงค์พล
มันยังไงก็เลยช่างมัน
โหแต่ละคน
ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล
<laughs>
เวลาเราจบไปแล้วอะไรมันก็ดีขึ้นเนาะ
จริง
อื
เฮ้ย
ม
อุ้ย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 
โอ้ย
ไม่ได้มีใครมาสั่งให้รัก
อืม
ไม่ได้ตั้งใจ
เพลงนี้แบงค์ทำเองด้วยนะ
จริงเหรอ
หมายถึงว่าตัดต่อ
เลิศว่ะ
เอ็ม วีต่าง
เลิศ
ยิ่งเห็นแววตาของเธอ ยิ่งทำให้เคลิ้มไป
โอ้ยบาร์มันน่ารักมากเลยอะ
ๆหลอกใช่ไหม
เขายังไม่เฉลย เขาบอกว่าซีรีส์ Gen Y The Series อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
เฮ้ย
ต้องรอติดตาม
ลุ้นนะเอาจริง
นี่คือสิ่งที่พี่โอสตาร์ฮันเตอร์บอก
ยังไม่รู้ว่าคู่ใคร
อืม
เออ
อย่างเดียวที่
ไม่กล้าเดาเลยอะ
คือใจฉันเอง อยู่ดีๆก็ตกหลุมโดยเธอเป็นต้นเหตุ เธอจะทำ
โยชิ
อ่าอยากดูแก๊งนี้อ่ะ
ทำไมฉันต้องยอม ไม่มีเหตุผล
เอ้ย
รักเธอ แค่อยาก
คิมมอนน่ารักมาก
จริง
นี้ก็พอ
คอปเตอร์ก็น่ารัก
ได้เห็นหน้าเธอบางวัน
อ่
อ้า
เออเจฟ
าเจฟเจ้าเจฟ
ฉันก็ดีใจ
โห บาร์ดุกดิกเวอร์
เหตุผลที่ทำให้คิดถึงเธอ แค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ
โอ้โห
โอ้โห
รู้ว่าทำไมแล้วจะห้ามมันยังไงก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล
เออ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 
เออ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 
ดุกดิกมาก เออ
เออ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 
อุ้ยอุ้ย
ทำไมเราจะห้ามมันยังไงก็เลยช่างมัน ก็มันรัก
โดยไม่มีเหตุผล
ข่าวข่าวคลีนคลีนไปหมดเลยโอ้ยคิมมอน
น่ารักจังเลยอ่ะ โดนตกเหรอ
ตกตั้งแต่งานแคสแล้ว
เออ
อยากเป็นแบงก์ก่อนนะ
อืม
แก๊งนี้น่ารักนะตอนไป
เออ
ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
เธอฉันไปยืนข้างเขาอะตัวฉันเท่าเอวอะ
อืม
ฉันแบบอุ๊ยสูงมากเลยอะโดยเฉพาะแบบเจมส์อะไรเงี้ย
ฉันน่ะไปอยู่กับน้องในกองมาแล้ว แล้วฉันก็ไปบนเรือด้วยกับเฮง
เออใช่
เรือสำราญ
หรือ
ฉันไป
สำราญไหม
สำราญสำราญไหม
ล่องเรือ ฉันไปล่องเรือกับน้องทั้งหมดเนี่ย ใน เอ็ม วี เนี้ย หนึ่งคืนเต็มๆอ่ะ
ใช่
เออ
สนุกมาก
คิมมอนเป็นไงบ้าง
และฉันบอกเลยฉันมีสิ่งเด็ดมาฝากด้วย ใครใครอยากดูไปดูที่ผู้
ผู้เพื่อน
ผู้เพื่อน
เพื่อนตู
ตุดลงยัง
ตูด
โลกฮิปกันไหนตัดแล้วเหรอ
อย่าง
โถเอ้ย
เยี่ยมไปเลย อ่า ISBANKY
แค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ
มันน่ารักนะแต่แบงเนี่ย
อืมนุ่มนิบ
ำไมแล้วจะห้ามมันยังไงก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มี
เหตุผล
อ่า
อูทีซีมาก
คือไม่เคยคิดว่าแบงค์ร้องเพลงได้เพราะขนาดนี้
กูปลื้มมาก
ตอนประกวดเดอะเฟสอะเนาะ
เพราะเห็นแบงค์แบบเป็นนายแบบ
เออใช่ใช่
อืม
ตอนนั้น
ในความรู้สึกเรา
ต่างๆร้องเพลงได้ว่ะ
เอ้ยแต่ ไม่แต่ดิงเคยอยู่กับแบงก์กับแล้วก็มีน้องเจมส์ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ตั้งแต่
ขิงอีก
ขิงขิง
ตั้งแต่เด็ก
อ่าอ่าจ้าจ้า
ขิงอุ้ย
อืม
ตั้งแต่
น้อง
ตาเด็กตา
เด็ก
ไม่เขา
เด็ก
ตั้งแต่
เขารู้จักกันมาก่อนตั้งแต่สมัยดีนเข้าปีหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ตั้งแต่
เลย
เขาขิงเขาขิง
ปีหนึ่งอ่ะ
มีน้องเจมส์ในเนี้ยแล้วก็มีน้องแบงค์ใช
ใช่ที่อยู่ด้วยกันแบงก์ก็
เขาขิง
่
ร้องเพลงเพราะ
เออ
อืมแล้วก็มีความแบบ
เออ
แล้วก็มีตีด้วยใช่ไหม
มั่นใจสูง ใช่ตี
เออเห็นอุ้ยเขาอยู่ในแวดวงมาก่อน
อืม อ๋อท่านดีนี่เอง
ใช่ใช่
อืม
ชอบ transgender อ่ะเธอมหาลัยฉันอ่ะ
อืม ใช่
โดดเด่นมากเรื่อง transgender เรื่องแบบเรื่อง
อืม
trans
ฉันพูดเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่โอ
อืม
เจ้าของ Star Hunter
อืม
ตั้งใจที่จะทำแล้วก็แบบรณรงค์เรื่องนี้หนักๆเลย
เออ
ใช่เพราะเขาให้อยากให้เห็นความสำคัญของ คำว่า transgender มากๆเลยใช้ชื่อคำว่า Gen Y The Series ไงเพราะจริงๆคำว่า
อ๋อ
Gen Y มันไม่ได้หมายความว่าแค่คำว่า Y นะ
อืม
แต่คำว่า Gen Y คือหมายความว่าเด็กยุคใหม่ Generation Y
Generation
อ่า
อ่ะซึ่งเราอ่ะไม่ใช่ Gen Y เราเป็น Gen อะไรวะ
เราคือ Gen Y
เราเป็นวาย
เอาเหรอเออเออใช่เรา Gen
เราคือ Gen Y ต้นต้น
ใช่ใช่ใช่เราคือ Gen Y
ความหลากหลาย
อ๋อ Gen ใช่
ต้นๆแต่เดี๋ยวนี้มันไปถึง Gen Gen Z แล้ว
เป็นแซดแล้ว
มัน
เออ
เอ้ยแล้วก็หลังแซดอีก
คือความหลากหลาย
เออแล้วก็มีเจนยันทิพย์ด้วย
เป็นเหลือ
ไม่ได้เขาไม่ได้เรียนที่นี่
มีเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
เจนนีปานัน
ใช่หรือว่าจะเป็นเจนนี่ไดโมทาสดชื
เอ่อมีเจนนีเจนไหนอีกไหม
น มีหลายเจนมีหลายเจนเลย เออมีหลายเจนต้องนะสักเจนแล้วมึง
มึงสักเจนมึงก็สักเจนนี่
อยาก
เจนนิเฟอร์คิม
เออ
อ่า
ตัวเหลือตัวแล้วนะ
เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ละกัน
เออโอ้เราก็เลิกกันเนาะ
ไม่คือจะบอกว่าหอการค้าคือเป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสให้น้องๆที่เป็น trans ได้แต่งชุดนักศึกษาที่น้องอยากแต่งในเวอร์ชัน
ใช่
ใช
ของตัวเอ่งแล้วก็มีการจัดสมัยก่อนเนาะไม่ตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า
อืมมิสเตอร์ไลท์
มีแบบมิสเตอร์ไลน์พอเราได้เห็นแบบ trans ที่อยู่ในมหาลัยเราแล้วมันเหมือนแบบว่าเออเนี่ยแหละมหาลัยเรา
นี่แหละหอการค้า
อื
อืมแล้วเรื่องนี้ก็มีจริงๆด้วยอะไรเงี้ยโยชิอย่างเงี้ยเธอเข้าใจ feel ป่ะ
ม อืม เอ
แล้วตอนนั้นที่ประกวดอ่ะก็คือทางคณะนิเทศอ่ะกับมหาลัยก็คือแบบอยากให้มีด้วยนะ
อ
อืม
พวกฉันก็เลยแบบเป็นปีแรกที่ได้จับ
อืม
อืม
ขอเคมเลยมิสเตอร์ทันไลท์
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามด้วยสำหรับมหาวิทยาลัยหอการค้า
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอนี่
เจน
ผู้ชายผู้ชาย
ก็ปูมาเยอะนะ
Gen Y The Series ค่ะ
อ๋อ
เอ็นวาย
ฝากติดตามด้วยสำหรับ Gen Y The Series นะฮะอ๋อตอนนี้ อี พี หนึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ทาง ไอ ซี อี
อ่
ใช่
เนาะใครที่อยากดูก็ไปดูกันนะคะสำหรับเพลงนี้ก็ฝากไปด้วยเข้าไปปั่นวิวให้
า ใช่
ISBANKY ด้วยนะฮะสำหรับรักโดยไม่มีเหตุผล
รักโดยไม่มีเหตุผล
เหตุผล
Yeah
นั่นเองนะฮะ
love still love
เอ อ
Love is love
love love is love
รักก็คือรักเข้าใจปะ
อืม เออ
มันไม่มีเหตุผลเออมัน
รักโดยไม่มีเหตุผล
เออ
ก็คือรักอ่ะเพราะ
มันคือ love
อืม
ฉะนั้นก็ไปฟังเพลงกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยค่ะในทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook Twitter ไอ
Twitter ไอจี
จีแล้วก็ช่อง
ช่อง YouTube
YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งนะคะวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันยอง